ขณะนี้ราคาทองก็ร่วงอย่างหนักเลย นะครับหลังจากที่ทรัมป์เนี่ย มีการฟ้องร้องดำเนินคดีโจไบเดนนะกล่าวหาเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับทำให้นักลงทุนนะก็หวาดวิตก นะครับอย่างไรก็ตาม ยุโรปสหภาพยุโรปกำลังกดดันทรัมป์อย่างหนัก นะครับเล่นงานสหรัฐประเทศเดียวเลยนะครับเพื่อไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับโดยอ้างเรื่องของโลกร้อน นะครับมาเป็นประเด็นเชิงการต่อต้านนะครับเรื่องการตั้งกำแพงภาษีแล้วก็บอกว่าจะเจรจากับโจไบเดนเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนในเรื่องของโควิด -19 ประธานาธิบดีพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีกลาโหม นะฮะของยูเครนก็ปรากฏว่าติดโควิด -19 นะครับประธานาธิบดี โวโลดิมีร์นะครับเซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับบอกว่าเขามีผลตรวจโควิด -19 เป็นบวกขณะที่มีรายงานว่ารัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีกลาโหมและผู้ช่วยนะครับระดับสูงของ เซเลนสกี้ก็ติดเชื้อโควิด -19 เช่นกัน นะครับไม่กี่นาทีหลังจากที่เซเลนสกี้แถลงนะครับอับดรีเยอร์มักนะครับหัวหน้า สำนักงานประธานาธิบดีได้เปิดเผยทาง Facebook ว่าเขาก็มีผลตรวจติดโควิด -19 เช่นกันส่วนสำนักงานของ ซอฮี มาเชนสโกนะครับรัฐมนตรีคลังของยูเครนเปิดเผยว่าเขาติดโควิด -19 และทำงานจากทางไกล ขณะที่ยูเครนสื่อมวลชนแห่งรัฐรายงานว่าอันดรีทารานรัฐมนตรีกลาโหมก็มีผลตรวจโควิด -19 เป็นบวก แต่ทางกระทรวงยังไม่ออกมายืนยันในเรื่องนี้ตอนนี้ก็ทะลุ50 ล้าน51 ล้านเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับโควิด -19 ในขณะที่ นะครับจีนก็งานเข้าอีกรอบหนึ่ง นะครับบราซิลระงับการทดลองวัคซีนนะครับโควิดนะชิโนวัคนะครับพบก่อผลข้างเคียงที่รุนแรง คณะผู้ควบคุมกฎระเบียบด้านสาธารณสุขของบราซิลบอกว่าได้ทำการระงับการทดลองวัคซีนนะครับโควิด -19 ของบริษัท ซิโนวัคจากจีนหลังพบ ผลกระทบข้างเคียงรุนแรงเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามยังไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติม นะครับนายบูตันตัน นะครับสถาบันวิจัยทางการแพทย์แห่งรัฐเซาเปาลูนะครับซึ่งกำลังทดลองวัคซีนใน บราซิลบอกว่ารู้สึกประหลาดใจ ต่อการตัดสินใจของคณะผู้ควบคุมระเบียบด้านสาธารณสุขและเตรียมแถลงข่าวนะในเวลาต่อมาซึ่งก็มีการแถลงข่าวรอยเตอร์รายงานว่า นะครับได้ติดตามสอบถามไปยังชิโนวัคแต่ทางบริษัทนะครับสัญชาติ จีนไม่ขอแสดงความคิดเห็นดังกล่าววัคซีนโควิด -19 ชิโนวัคเป็น1ใน3ของวัคซีนที่ทางการจีนใช้กับผู้ทดลองหลายแสนคนภายใต้โครงการฉีดวัคซีนฉุกเฉิน และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมเจ้าที่สาธารณสุขของจีนรายหนึ่งบอกว่าไม่สังเกตเห็นผลกระทบข้างเคียงรุนแรง ในการทดลองทางคลินิกซึ่งก็เป็นอุปสรรค นะครับไม่ง่ายนะฮะกว่าจะได้วัคซีนโควิด -19 มา จีนทำการสั่งระงับการนำเข้าอาหารนะฮะทะเลจากบริษัทอินโดนีเซียหลังพบโควิด -19 นะครับ สำนักงานศุลกากรของจีนสั่งระงับการนำเข้าอาหารทะเลจากบริษัท PT อานูกลา ลาอุตนะครับของอินโดนีเซียนะครับเป็นเวลา1สัปดาห์หลังจากสุ่มตรวจ วัคซีนโควิด -19 ปนเปื้อนอยู่ในผลิตภัณฑ์ปลาแช่แข็งของบริษัทดังกล่าว สำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับได้นำเข้าอาหารแช่แข็งจากบริษัท อินโดนีเซียรายนี้และสามารถ กระทำการได้ตามปกติ นะครับหลังผ่านไปในระยะเวลา 7 วัน นะครับเมื่อเดือนตุลาคมผู้ผลิตอาหารแช่แข็งของบราซิลเอกวาดอร์รัสเซียก็ถูกจีนสั่งแบนนำเข้าไปเวลา 1 สัปดาห์เนื่องจากติดเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้ทางศุลกากรจีนมีกฎให้ระงับการนำเข้าสินค้าที่ปนเปื้อนโควิด -19 โดยอัตโนมัติเป็นเวลา 1 สัปดาห์หากมีการตรวจพบผลเป็นบวกต่อเนื่องถึง 3 ครั้งหรือมากกว่านั้นก็ถูกห้ามนำเข้า นะครับเป็นเวลา 1 เดือนนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์โควิด -19 ยังคงส่งผลกระทบ EU นะครับได้มีการประกาศรีดภาษีสินค้าของสหรัฐอเมริกันนะครับ 4,000 ล้านตอบโต้อุดหนุนโบอิง สหภาพยุโรปหรือ EU นะครับประกาศขึ้นภาษีศุลกากรสินค้านำเข้าของอเมริกันมูลค่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อตอบโต้มาตรการอุดหนุนนะครับที่ผิดกฎหมายต่อค่ายอากาศยานโบอิงนะครับขณะเดียวกันก็แสดงความคาดหวังว่าจะสามารถแก้ไขข้อพิพาทและฟื้นฟูความสัมพันธ์การค้ากับวอชิงตัน ในยุคของโจไบเดน นะครับบทลงโทษทางภาษีของ EU ได้รับไฟเขียวจาก WTO นะครับเมื่อเดือนที่แล้ว ถือว่าเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุดระหว่างสหรัฐอเมริกากับ EU หรือฝั่งสหภาพยุโรป 21 ประเทศ ในเรื่องของมาตรการอุดหนุนผู้ผลิตอากาศยานที่เป็นปัญหายืดเยื้อมายาวนาน 16 ปี ทั้งนี้สหรัฐเองก็รีดภาษีสินค้า EU มูลค่า 7,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อตอบโต้การอุดหนุน Airbus มาเป็นเวลากว่า 1 ปีนะครับแล้วก็นับตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมาเป็นต้นไป EU จะเริ่มเก็บภาษีในอัตรา 15% จากอากาศยานชิ้นส่วนอากาศยานนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา 25% สำหรับสินค้าอื่นๆเช่นยาสูบถั่วเหลือง ถั่วเปลือกแข็งนะครับน้ำผลไม้ปลาเหล้าสปิริตนะครับกระเป๋ารถแทรกเตอร์ เครื่องออกกำลังกายรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในบ่อนคาสิโนด้วยฮะก็จะมีการขึ้นภาษีเล่นงานสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็เรียกว่าสหภาพยุโรปกำลังบีบทรัมป์ อย่างเต็มรูปแบบทรัมป์เอาอีกนะฮะก็คว่ำบาตรเจ้าที่จีนอีก4คนฐานเอี่ยวปราบม็อบในฮ่องกง นะครับเจ้าที่ สหรัฐอเมริกานะครับประกาศคว่ำบาตรเจ้าที่จีน4คนที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับการปิดกั้นเสรีภาพ และปราบปรามการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงนะครับกระทรวงการคลังกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับรายงานเจ้าที่ซึ่งถูกสั่งคว่ำ บาตรนะครับได้แก่เติ้งจงหัวนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการฮ่องกงและมาเก๊า เอ็ดวีนาเหลานะครับรองผู้บัญชาการตำรวจฮ่องกง และอีก2คนคือหลี่เจียงโจวนะครับและหลี่กุ้ยหัวซึ่งเป็นเจ้าที่ประจำสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติที่ตั้งขึ้นมาใหม่โดยฮ่องกง นะครับเคลลี่ลัมผู้บริหารสูงสุดฮ่องกงก็มีจุดยืนเข้าข้าง ทางฝั่งจีนเป็นสำคัญในบทลงโทษลักษณะเดียวกันไปแล้วก็โดนสหรัฐอเมริกาเล่นงานไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแมทธิวเฉิง นะครับเลขาธิการผู้ว่าการเขตปกครองพิเศษฮ่องกงออกมาประณามคำสั่งการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่รับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง มาตรการกดดันของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นหลังจากจีนเริ่มนำกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่มาใช้ในฮ่องกงเพื่อปิดกั้นการเคลื่อนไหวของมวลชนหนุ่มสาว ซึ่งต้องการเรียกร้องเสรีภาพ และประชาธิปไตย นะครับชาติตะวันตกมองว่ากฎหมายฉบับนี้บั่นทอน นะครับอำนาจปกครองของตนเองขั้นสูงที่จีนเคยรับรองไว้ขณะ รับมอบเกาะฮ่องกงคืนจากอังกฤษเมื่อปี 1997 นะครับ รัฐบาลปักกิ่งยังคงใช้ความพยายามเล่นงานผู้ต่อต้านในฮ่องกงอย่างต่อเนื่องสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสาย โปรประชาธิปไตยในฮ่องกงได้ออกมาขู่ลาออกพร้อมกันทั้งหมดหลังเพื่อนสมาชิก4คนถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายพื้นฐานหรือ Basic Law นะครับซึ่งอาจจะถูกตัดสินว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสสซึ่งก่อนหน้านี้สส7คนนะ ของฮ่องกงก็ถูกจับกุมไปเพราะว่าให้การสนับสนุนม็อบ นะครับในขณะที่ทีมหาเสียงของทรัมป์นะครับไม่ยอมแพ้ยกระดับการต่อสู้ค้านผลการเลือกตั้งแต่สื่อมีแผนยกธงขาวอย่างงามสง่า นะครับทีมหาเสียงของทรัมป์เปิดเผยว่าประธานาธิบดีรายนี้ไม่ยอมจำนนขณะที่คณะทำงานของเขา ยกระดับต่อสู้ทางกฎหมายคัดค้านการเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมรภูมิในรัฐสมรภูมิสำคัญ <coughs> นะครับ ในพื้นที่ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนมีคะแนนเฉียดฉิวนะครับอย่างไรก็ตามสื่อขวาอย่าง Fox News รายงานว่าทรัมป์มีแผน ยอมแพ้อย่างงามสง่าหากต่อสู้ ทางกฎหมายประสบความล้มเหลว นะครับซึ่งก็ทีมหาเสียงของทรัมป์นะฮะชื่อบิลสเตเปียนะครับก็เป็นผู้จัดการได้ประชุมคณะทำงานที่ศูนย์หาเสียงใหญ่ของทรัมป์ในตอนเช้าและหลายคนในห้องประชุมทำการเปิดเผยโดยกล่าวอ้าง คำพูดของเขาว่าประธานาธิบดียังอยู่ในการต่อสู้ มันเป็นกระบวนการของความอดทนนะซึ่งทรัมป์บอกว่าตอนนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นนะครับซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องยอมรับผมเคยเรียนไว้แล้วนะทรัมป์จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง มีคนถามผมว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปผมเชื่อว่าทรัมป์ไม่ได้เป็นแล้วล่ะนะครับคงโจไบเดนได้เป็นนะฮะแล้วก็เป็นอย่างที่ทรัมป์ก็บอกไว้ล่วงหน้านะจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง จะไม่ทำการถ่ายโอนอำนาจให้ นะครับโดยปกติและก็ทรัมป์จะมีการฟ้องร้องต่อศาลซึ่งทรัมป์ก็ทำ3ข้อนี้อย่างเต็มรูปแบบเพื่อ ที่จะเล่นงานนะครับให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะแล้วก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งซึ่งทรัมป์จะอยู่ให้ยาวที่สุดซึ่งการจะ สิ้นสุดการดำรงตำแหน่งของทรัมป์ก็จะหมดวันที่10มกราคมพุทธศักราช2564ตอนนี้เขายังคงมีอำนาจเต็มสูบอยู่ ในขณะที่วันที่โลกรอไฟเซอร์ชนะครั้งสำคัญโควิดพัฒนาโควิดได้ผลตอนนี้ก็ปรากฏว่าวัคซีนได้ผลกว่า 90% ไฟเซอร์นะครับ ประกาศชัยชนะครั้งสำคัญนะครับร่วมมือกับบริษัท BioNTech นะครับพัฒนาโควิด -19 ได้ผลถึง 90% และไม่พบมีการป่วยข้างเคียงร้ายแรงนะครับหลังไวรัสมรณะฆ่าชีวิตคนไปแล้วนับล้านคน รอยเตอร์รายงานว่าบริษัทไฟเซอร์นะครับบริษัทผลิตยายักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเปิดเผยถึงความสำเร็จการค้นหาวัคซีนโควิด -19 นะครับมีประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อมรณะ ถึง 90% ว่านี่คือชัยชนะครั้งสำคัญในการต่อสู้โควิด -19 ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า 1 ล้านคนรวมทั้งการต่อสู้วิกฤตนะครับเศรษฐกิจที่ทั่วโลกระบาดนะครับติดเชื้อเป็นวันยิ่งใหญ่สำหรับ วิทยาศาสตร์ของมนุษย์นะครับอันเบิร์นบัวลานะประธานของบริษัทไฟเซอร์กล่าวด้วยความดีใจซึ่งก็ทำไปแล้ว 90% นะก็มีการคาดการณ์ว่าจะใช้ได้ประมาณกลางปีพุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป ในขณะที่ทรัมป์เอาอีกสั่งปลดฟ้าผ่ามาร์คเอสเปอร์นะครับตำแหน่ง พ้นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีคำสั่งปลดนายมาร์คเอสเปอร์ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมโดยมีผลทันทีชนวนแห่งความเห็นต่างในประเด็นของความมั่นคง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกคำสั่งนาปลด มาร์คเอสเปอร์ออกจากตำแหน่ง นะครับรัฐมนตรีกลาโหมระบุให้มีผลทันทีโดยแจ้งทาง Twitter ส่วนตัวว่าจะให้คริสโตเฟอร์ ซีมิลเลอร์ผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายแห่งชาติมาดำรงตำแหน่งรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทนนายเอสเปอร์ การเคลื่อนไหวของทรัมป์ได้มีการสั่งปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับตอนที่เขาจะพ้นจากตำแหน่งอีก2เดือนข้างหน้าเป็นการแหวกธรรมเนียมวัฒนธรรมที่ประธานาธิบดีพ่ายแพ้การเลือกตั้งมักจะ ให้รัฐมนตรีกลาโหมอยู่ในตำแหน่งจนถึงวันที่ประธานาธิบดีลงจากตำแหน่ง เพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงนะครับของชาติโดยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเอสเปอร์มักจะมีความเห็นแตกต่างจากทรัมป์นะครับตั้งแต่เรื่องการจัดการผู้ชุมนุมประท้วง ตำรวจกระทำความรุนแรงกับคนผิวดำในหลายรัฐ ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์สั่งสนับสนุนให้ตำรวจทำการปราบปรามผู้ประท้วงแต่เอสเปอร์ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่จำเป็น นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนะทรัมป์ก็เป็นคนแบบไม่ฟังฉันปลด นะครับก็เป็นคนอย่างนั้นนะตรงไปตรงมาฉันไม่สนอะไรทั้งนั้น นะครับอีกเหตุการณ์ฮะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่น่าสนใจฮะ เรื่องของ 5G กำลังเริ่มนำมาใช้ในประเทศไทยในช่วงระหว่างนี้ปรากฏว่า จีนไม่รอแล้วนะครับส่ง 6G นะครับชาติแรกในโลกแรงกว่า 5G 100 เท่า นะครับจีนประสบความสำเร็จปล่อยจรวดดาวเทียม นะครับรับสัญญาณ 6G สู่วงจรเป็นชาติแรกของโลกนะครับโดยมีความเร็วทางเทคโนโลยี 5G เร็วกว่าถึง100 เท่า สำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานว่าจีนประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวด Long March 6 นะครับ บรรทุกดาวเทียมสื่อสาร 6G นะครับ ดวงแรกของโลกพุ่งสู่วงโคจรด้วยดาวเทียมอื่นๆอีก 12 ดวงด้วยการปล่อยจรวดที่มีศูนย์ปล่อยดาวเทียมไท่หยวนในมณฑลซานซีนะครับเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับรายงานข่าวระบุว่าจีนเริ่มมีการพัฒนาเทคโนโลยี 6G ตั้งแต่เดือนมีนาคม ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ค่ะด้วยการมีการวิจัย พัฒนาการใช้ คลื่นความถี่แบบแม่เหล็กนะครับไฟฟ้า เทเลเฮิรตซ์นะครับในอวกาศเพื่อทำการส่งข้อมูลความเร็วสูงเป็นครั้งแรกด้วยนะครับโดยจะมีการใช้เทคโนโลยี 5G ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเร็วกว่าถึง100 เท่า และยังใช้พลังงานน้อยกว่าดาวเทียม 6G นะครับ ดาวเทียม 5G นะครับดาวเทียม 6G ยังสามารถส่งข้อมูลป้องกัน รายงานภัยพิบัติ อย่างไฟป่านะครับสึนามิจากนอกโลกได้ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นการทดลองและตรวจสอบหลายขั้นตอนและคาดว่าจะพร้อมใช้ในปี 2573 หรืออีก 10 ปีข้างหน้านะโอ้โหนะตอนนี้ก็ไปกันนู่นแล้วเตรียมพร้อมไปนู่นแล้ว จีนก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่ามาเรื่องของวัยรุ่นนะฉุดไม่อยู่ K-POP ชื่อดัง BTS คว้ารางวัล Big MTV ของยุโรปนะครับผลการประกาศรางวัล MTV Europe Music Award นะครับตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐอเมริกาจัด นะรูปแบบเสมือนจริง เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 พร้อมแสดงการแสดงของเหล่าศิลปินนะครับที่บันทึกเทปไว้ล่วงหน้าตามสถานที่ที่อาศัยอยู่และผู้ชนะเลิศจะรับรางวัลผ่านกล้องนะครับซึ่งวง แบนด์บอยเคป๊อปชื่อดัง BTS ของเกาหลีคว้ารางวัลนะใหญ่ 4 สาขา เป็นเพลงยอดเยี่ยม Dynamite นะครับกับศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมแฟนคลับยอดเยี่ยมและการแสดงคอนเสิร์ตเสมือนจริงนะครับยอดเยี่ยมจาก Bang Bang Con นะ The Live นะครับขณะที่ Lady Gaga นักร้องหญิงได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากที่สุดคว้าสาขาศิลปินยอดเยี่ยม นะครับ เฉือนเฮลรี่ สไตล์นะครับบิน จัสตินบีเบอร์นะครับแล้วก็ ดูอาลิปตาไมลี่ไซรัสและก็เดอะวีคเอนไปได้นะครับแต่รางวัลสาขา MV ยอดเยี่ยมนะครับ ไปให้กับ DJ คาเลตนะครับจากเพลง Pop Star นะครับถือว่าเป็นปีที่ 3 ที่งานมอบรางวัลให้กับสตรี 5 คนต้อง ต่อสู้กับสีผิวยุติความรุนแรงในความยุติธรรมในสังคมทั่วโลกยังคงมีความรำลึกถึงเอ็ดดี้แวนฮาวเลนศิลปินมือกีตาร์ระดับตำนานที่เพิ่งเสียชีวิตเมื่อเดือนตุลาคมด้วย ขณะเดียวกันลีไบต์นักร้องแนวคันทรีนะครับชื่อดังของอเมริกัน ไม่ได้เข้าร่วมรับรางวัล Country Music Award นะครับที่จัดขึ้นที่เมืองเนชวิลล์นะครับรัฐเทนเนสซีนะครับหลังตรวจพบว่ามีติดโควิด -19 แล้วก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงสาขาคอนเสิร์ตยอดเยี่ยมใน MV ยอดเยี่ยมและมีกำหนดขึ้นแสดงด้วยนะฮะสิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทั่วโลกนะครับสิ่งที่เราเห็นทั่วโลกขณะนี้ราคาทองก็ร่วงอย่างหนักเลย นะครับหลังจากที่ทรัมป์เนี่ย มีการฟ้องร้องดำเนินคดีโจไบเดนนะกล่าวหาเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับทำให้นักลงทุนนะก็หวาดวิตก นะครับอย่างไรก็ตาม ยุโรปสหภาพยุโรปกำลังกดดันทรัมป์อย่างหนัก นะครับเล่นงานสหรัฐประเทศเดียวเลยนะครับเพื่อไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับโดยอ้างเรื่องของโลกร้อน นะครับมาเป็นประเด็นเชิงการต่อต้านนะครับเรื่องการตั้งกำแพงภาษีแล้วก็บอกว่าจะเจรจากับโจไบเดนเท่านั้นสิ่งนี้ก็เป็นคำตอบนะครับว่าประเทศก็ช่วงนี้ นะสหรัฐอเมริกายังคงวุ่นวายโควิด -19 สหรัฐอเมริกาทะลุ 10 ล้านคนเข้าไปแล้วก้าวสู่ 11 ล้านคน นะครับทั่วโลกโควิด -19 ยังจัดว่าหนักถึงหนักมาก นะครับโดยภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำต่อไปและงานนี้นะครับมันควรจะดีขึ้นตั้งแต่แรกหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแต่ทรัมป์ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง งานนี้จะยื้อกันไปอีกนะผมว่าปีหน้ายังไม่จบ นะครับเพราะทรัมป์จะพ้นจากตำแหน่งวันที่ 10นะครับมกราคมถ้าทรัมป์ไม่ยอมมอบอำนาจให้กับโจไบเดนงานนี้โอกาสจะเกิดสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาเป็นไปได้สูงมากและความวุ่นวายในสหรัฐอเมริกามีโอกาสสูงที่สุดเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้าบนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสาน ใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จากขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย